เราทำเต็มที่ในข้อจำกัดในส่วนร่างกายทุกคนเห็นว่าเราพิการแบบนี้แต่เราก็สู้เพื่อประเทศชาติเหมือนกันค่ะ ที่จริงแล้วคำว่ากลุ่มหรืออะไรเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายของคนค่ะแต่ที่จริงแล้วอ่ะคุณค่ามันไม่ได้ลดลงค่ะมันอยู่ที่ความเข้าใจของคนมากกว่าค่ะเราก็เป็นคนเหมือนกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ในวันนี้นะครับไม่เพียงที่คุณผู้ชมนะครับจะทำความเข้าใจคนพิการมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังจะเข้าใจกลุ่มคน LGBTQ+ มากยิ่งขึ้นเพราะว่าสปอตไลท์ดวงนี้นะครับเป็นทั้งนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยและก็เป็นกลุ่มคน LGBTQ+ นะครับนั่นก็คือน้องยิ้มภัคจิราพร ก๋ากันนะครับ นักกรีฑาหรือว่านักวิ่งคนพิการทีมชาติไทยก็ผ่านมาหลายสนามนะครับสร้างชื่อเสียงให้กับทีมชาติไทยแล้วก็ทำให้ธงไตรรงค์ชักขึ้นสู่ยอดเสามาหลากหลายเวทีแล้วนะครับตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาแน่นอนครับวันนี้น้องยิ้มสามารถที่จะสะท้อนมุมมองต่างๆเกี่ยวกับคนพิการรวมไปถึงกลุ่มคน LGBT+ ให้คุณผู้ชมเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เห็นนะครับว่าในสังคมนั้นมีความหลากหลายอยู่จริงแต่ว่าก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ
ขวา เวลาตบข้ามมาอันนี้เลย กระโดดมาอันนี้เลย สองจังหวะ ซ้ายขวา
ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาคนทั่วไปหรือว่านักกีฬาคนพิการนะครับสิ่งสำคัญที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือเรื่องของวินัยและการฝึกซ้อมด้านหลังผมนะครับก็เป็นกลุ่มนักกีฬาคนพิการประเภทกีฬานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องยิ้มครับ
ขวามา1 2ยกเข่า
ยิ้มเล่าให้พี่ฟังหน่อยตอนนี้ตารางการซ้อมนี่เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ซ้อมเช้าเย็นทุกวันค่ะแล้วก็มีวันหยุดก็คือวันไหน weight training ก็คือได้พักค่ะ
เช้ากี่ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าค่ะ
เย็นนะครับ
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเหมือนกันค่ะ
ก้าวมาถึงทีมชาติได้ยังไงฮะ
ค่ะ ก็ มาเรียนโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ที่พัทยาค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอาจารย์ลิขิตค่ะเป็นคนดูแล แล้วก็พาไปซ้อมแล้วก็พามาคัด
ครับ
ค่ะ
ติดมากี่ปีแล้วทีมชาติ
ประมาณ10ค่ะ
เคยผ่านสนามไหนมาบ้าง
ก็อาเซียนพาราเกมเอเชียนพาราเกมแล้วก็ได้เข้าร่วมพาราลิมปิกเกมค่ะครบ
ครับ พารานี้ที่ไหนเอ่ย
ที่ญี่ปุ่นค่ะที่ผ่านมา
ครับได้เหรียญอะไรมาแล้วบ้าง
ก็เหรียญทั้งเหรียญอาเซียนค่ะเหรียญเอเชียนก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
แต่ไม่ได้อย่างเดียวคือเหรียญพาราค่ะยังไม่ได้
แล้วเตรียมมาปารีสนี่ไปไหม
คาดหวังว่าค่ะ
คาดหวังว่าเลย
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ยิ้มเองก่อนมาเป็นนักกรีฑาคนพิการก่อนหน้านี้เคยเป็นนักวิ่งนักกรีฑามาก่อนไหม
ค่ะเคยเป็นนักกรีฑาของ โรงเรียนค่ะแล้วก็มาเป็นของจังหวัดแต่ว่าไม่ได้มาระดับ ภาคค่ะมาระดับแบบใหญ่ๆค่ะ
หมายถึงว่าตอนยังที่ไม่ประสบอุบัติเหตุยังไม่ถึงทีมชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นำ หายเลยครับ ภัคจิราพรกำกันนะครับ
ประมาณ 14-15 ประมาณนี้ค่ะ ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะก็
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปค่ะแล้วก็ ชนกัน หนูหลบต้นไม้ค่ะแล้วก็ชนตุ้มหนูก็ลุกขึ้นมาถือแขน
ครับ
ก็โทรหาที่บ้านให้มารับค่ะ
ครับ
หมอก็ได้ทำการ ต่อให้แล้วแต่ก็ ไม่เป็นผลค่ะ
ปกติถนัดซ้ายถนัดขวาครับ
ขวาค่ะ
อู้ต้องเริ่มทุกอย่างใหม่หมดเลยครับ
ใช่ค่ะณตอนนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่า ได้ ครอบครัว
ครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ แม่อยู่ข้างๆตลอดในช่วงเวลาที่เราสูญเสียค่ะ
ครับ
ที่บ้านตายายมาให้กำลังใจตลอดค่ะด้วยทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราสูญเสียเลยค่ะ
ครับ โอ้แบบนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า บ้านไหนที่มีคนพิการ
ค่ะ
ครอบครัวสำคัญขนาดไหนครับ
สำคัญมากเลยค่ะพี่มันทำให้เรา ไม่รู้สึกว่าเราสูญเสียอะไรไปเลย
จากการมาได้เป็นนักกีฬาคนพิการคิดว่าเราได้โอกาสอะไรบ้าง
เยอะมากค่ะ
ครับ
ได้งานทำได้ เงินรางวัลจากการแข่งขัน
ครับ
ดูแลครอบครัวได้สร้างบ้านให้แม่ค่ะ
ครับ
ตอนเด็กก็เกเรค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว
ครับ
ก็ ไปกินเหล้ากับเพื่อนแม่หรือที่บ้านก็ตาม
ครับ
ดื้อมาก
ครับ
สุด
แล้วพอมาตอนนี้นะฮะ
ๆพอมาตอนนี้ที่บ้านภูมิใจค่ะ
ครับ
ที่ได้มาเป็นนักกีฬาอยู่ตรงนี้
มันทำให้เราเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างกีฬา
เปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับ มันเปลี่ยนความคิดเราด้วยไหมครับ
เปลี่ยนด้วยค่ะการใช้ชีวิต
ครับ
เราจะ ดื้อหรือว่าทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องอยู่ในระเบียบ
วินัยของนักกีฬาเนาะ
วินัยฝึกซ้อม
ครับ จากวันหนึ่งที่เราเป็นนักวิ่ง
ค่ะ
นะคนทั่วไปตอนนั้นมีความฝันอยากติดทีมชาติไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืม
ตอนเป็นคนทั่วไปก็ ไม่ได้มีความฝันอยากเป็นนักกีฬาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่วันหนึ่งได้ เป็นนักกรีฑาคนพิการทีมชาติติดธงไตรรงค์มันรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อภูมิใจค่ะภูมิใจ
อืม
หนูคิดว่า พวกเราทุกคนน่ะทำเต็มที่ค่ะ
อืม
เราไม่ได้คิดว่า เราไม่ได้ถูกไม่ถูกมองเห็นใช่ไหมคะ
ครับ
หนูคิดว่า พอพวกหนูซ้อมทุกอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะแค่พวกหนูทุกกีฬาหรืออะไรค่ะ พวกเราทำเต็มที่ก็อยากให้ทุกคนไม่ว่าจะ เป็นสื่อหรือว่าเป็นคนทั่วไป หรือใครก็ตามที่ได้เห็น นักกีฬาคนพิการ
ครับ อืม
ก็อยากให้มองว่าก็เป็นนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเหมือนกันค่ะ
อืม
เราทำเต็มที่ในข้อจำกัดในส่วนร่างกายหรือที่ทุกๆคน
อืม
เห็นว่าเราพิการแบบนี้แต่เราก็สู้เพื่อประเทศชาติเหมือนกันค่ะ
ครับ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พี่ถามหน่อยครับทำไมต้องใส่ไอ้แขนเนี่ยฮะ
อ๋อช่วยในแบบ ถ่วงค่ะแบบ ในการวิ่งใช่ค่ะ
โมเมนตัมเหวี่ยง ครับอืม
ให้แบบดีขึ้นค่ะ
ครับ อืม แล้วพูดถึงการซ้อมเนอะอย่างยิ้มเองยิ้มเคยเป็นนักวิ่งคนทั่วไปมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
กับนักวิ่งคนพิการการซ้อมมันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้าง
ต่างกันนะคะพี่เพราะว่า
อืม
หนูคิดว่าคนทั่วไปจะมีการแข่งขันที่สูงกว่ามาก
ครับ
แล้วก็ร่างกายค่ะการเหวี่ยงหรือว่าอะไรที่มันแตกต่างออกไปพอมาพิการทั้ง
อืม
ร่างกายเราที่ยากต่อการฝึกซ้อม
ครับ
พยายามมากกว่าเดิมค่ะไม่ว่าจะการซ้อมหรือการเทรนในทุกรูปแบบของนักวิ่งอะค่ะ
ครับ
ไม่ว่าการเล่นเวทหรืออะไรมันต้องใช้ สองมือหรือว่า ท่าต่างๆหรือการวิ่งเนี่ย มันต้อง ลำบากมากกว่าค่ะ
อืม
เป็น acceleration เปิดแขนด้วย นะครับ เปิดแขนแล้วก็มุมให้ได้ 45 องศา เกินขีดความสามารถของร่างกายตัวเอง อย่างน้องยิ้มเนี่ยแขนขาด แน่นอนว่าสิ่งที่เขาหายไปคือแขน balance ทุกอย่างหายไปนะครับ เพราะว่าเขาต้องทำอย่างแขนเขาใช้ข้างเดียวเขาแปลว่าเขาต้องทำงาน 100% ข้างนั้นเลย เพราะฉะนั้นความพยายามหรือความเจ็บปวด ความอดทนต่อความเจ็บปวดเมื่อยล้า มันต้องมากกว่าแน่นอน ใจเขาต้องมากกว่า ครับพยายามมากกว่า ไม่ใช่ง่ายครับการเป็นนักกีฬาไม่ใช่ง่าย ยิ่งเป็นคนพิการยิ่งไม่ง่ายครับยิ่งต้องมีความทุ่มเทมีความพยายาม เพราะว่าแน่นอนว่าเขาขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป แต่สิ่งที่เขาไม่ขาดคือหัวใจที่ยังเต้นแล้วก็ยังพยายามอยากเป็นรับใช้ชาติอยู่ เรื่องเพศไม่ใช่สิ่งที่เป็นปัญหาเลย ปัญหาคือเรื่องของบุคคล เขาเชื่อมั่นว่าเขาสามารถทำได้ เขาเป็นได้ เขาสามารถทำอย่างที่เขาอยากเป็นได้ เขาวางจุดหมาย ไว้ที่จุดหนึ่งแล้วเขาสามารถเดินไปถึงได้ เขาเชื่อมั่นในตัวเอง
คนที่น้องยิ้มกำลังเข็นวีลแชร์อยู่ก็คือพี่อันนะครับพี่อันคือแฟนของน้องยิ้มน้องยิ้มเองเป็นกลุ่มคน LGBTQ+ นะครับน้องยิ้มก็ถือว่าเป็นตัวแทนของคนกลุ่มนี้ซึ่งก็แสดงให้เห็นสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายนอกจากคนพิการแล้วก็ยังมีคนกลุ่ม LGBTQ+ อยู่ในสังคมนะครับสิ่งที่น้องยิ้มจะสะท้อนออกมาทำให้คนทุกกลุ่มความหลากหลายต่างๆในสังคมนั้นเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
นี่ถุงเท่าไหร่คะ ไหนอ่ะ เอาแบบสับแล้ว เอาตัวหนึ่งหรือจะเอาสับใหม่ ตัวหนึง
ปกติใครคิดเมนูครับ
นี่ค่ะ น้องคิด
ยิ้มคิด
ชอบทาน
ค่ะ
พี่อันทำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนทำกับคนกินอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำกับคนกิน
<laughs> เวลามาแบบนี้เขาจำได้ไหมครับว่าเราเป็นนักกีฬา
บางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเห็นความพิการก็ส่วนมากเขาจะคิดว่าเป็นนักกีฬาค่ะ
อ๋อเพราะแถวนี้เยอะ
ค่ะ
อ๋อมาเก็บตัวอยู่นี่กันเยอะนะคะ
ครับ
ค่ะ
แค่นี้เขาจะชินหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
คนพิการจะเยอะไง มันก็เลยแบบเป็นการเคยชินอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ค่ะ
ครับ
บางทีแบบมาซื้อกันสองคนอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าเป็นแม่ลูกกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วทีนี้พี่อันเป็นตัวแทนเรานั่งวีลแชร์บางพื้นที่นี่มันไปสะดวกไหมครับ
ค่ะ ส่วนมากที่โคราชสะดวกค่ะ ที่โคราชสะดวก ตลาดนี่เขาทำทางลาดตรงนี้หมดเลยอ่ะมันก็สะดวกอยู่
สำหรับคนพิการแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเขาทำสะดวกค่ะตลาดโคราชสะดวก
ครับ ไปมาเองได้
ใช่ค่ะโคราชทำสะดวก
ครับ ใช้ชีวิตใช้คำว่าคนพิการก่อนหน้านั้นยิ้มมีความ รู้สึกหรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับคนพิการที่เราเคยเห็นบ้าง
เคยผ่านๆแต่คือไม่เคยรู้สึกว่าเขาเป็นยังไง ค่ะก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาใช้ชีวิตยังไง
ครับ
ค่ะก็เข้าใจมากขึ้นนะคะพี่ว่าการใช้ชีวิต ของการที่ต้องสูญเสียอะไรไปสักอย่างในร่างกายเนี่ย มันยากเหมือนกันนะคะพี่
และสุดท้ายพอผ่านมาได้
ใช้ชีวิตอยู่ได้ปกตินะคะพี่เราก็ไม่ได้มีรู้สึกว่าเราแตกต่างจากตรงไหน
ครับ
ถ้าอะไรที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องฝึกที่จะทำ
ครับ
เหมือนกับเขาให้ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคนพิการนะคะพี่ไม่รู้สึกอะไรค่ะก็เราเป็นคนพิการค่ะ
ยอมรับ
ยอมรับค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันฟังแล้วมันรู้สึกเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรนะคะพี่แค่เรารูปร่างร่างกายไม่เหมือนกัน
คือไม่เหมือนเนาะแต่ไม่ได้แตกต่าง
ค่ะ ใช่ค่ะแต่การใช้ชีวิตอะไรเราก็ ทำทุกอย่างได้เหมือนเขา
ครับ
กาแฟสตรอเบอรี่ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ รู้สึกว่าชอบผู้หญิงตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ครับเมื่อสมัยก่อนมันยังไม่มีการเปิดรับอะเนาะ
ค่ะ
มันมีปัญหาหรือ มีคนมองคนพูดถึงอะไรกรณีแบบนี้ไหมฮะ
ก็เขาก็คงจะมอง ก็มีพูดบ้างค่ะพี่ว่า ทำไมมันไม่ชอบผู้ชายทำไมไม่ชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เราเป็นกลุ่มคนพิการด้วยเราเป็นกลุ่มคน
ค่ะ
LGBTQ+ ในความคิดเห็นนะครับในมุมพี่เนาะพี่ว่ามันเป็นกลุ่มย่อยทั้งจากสังคมทั้งจากกลุ่มคนพิการเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยิ้มมองยังไง
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มี ข้อแตกต่างเขาก็มีมองนะคะพี่ เขาก็มีมองเข้ามาแต่ไม่เคยได้ยินนะคะว่าเขาพูดหรือเปล่า
ครับ
บางทีมัน มีคนมองใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงมองเราอ่ะแล้วก็เราก็เป็นคนเหมือนกันนี่ มองทำไม
ครับถ้ามีโอกาสเนาะที่อยากจะบอกเขาจะบอกเขายังไง
ค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะพี่ว่า หนูก็เหมือนกันกับพี่อ่ะแค่หนู ประสบอุบัติเหตุแค่นั้นเองหนูก็อยากบอก
ครับ
ค่ะ
คิดว่าเรื่องการให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องคนพิการ LGBTQ+ ควรให้ความรู้ยังไงบ้าง
เริ่มจากผู้ปกครองก่อนนะคะพี่เวลา
ครับ
เด็กหรือลูก
ครับ
เห็นเรา เด็กก็จะพูดใช่ไหมคะว่า ทำไมพี่เขาแขนขาดอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ผู้ปกครองก็ช่วยบอก
ครับ
ช่วยสอน ว่าแบบพี่เขาก็ เป็นเหมือนเราเนี่ยเป็นคนเหมือนเรานี่แหละลูกแต่พี่เขาอาจจะ ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
ครับ
เป็นตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่าอย่าไปว่าเขานะลูกเขาก็เป็นคนเหมือนเรา
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ หอมเลยนะครับช่วยกันสองคน
ช่วยกันสองคน
ใช้คำว่าช่วยไหมเพราะผมเห็นพี่อันทำคนเดียว <laughs> คนคิดเมนูคือน้องยิ้มนะครับแต่พี่อัน
เยอะไหมใส่เลย ดี คนทำ
คนทำ
ดี
โอ้ยถ้ากลิ่นเข้ากล้องได้นี่คงได้กลิ่นแล้วไหมครับ
เขียง
ปกติทำกับข้าวกินกันอยู่แล้วป่ะครับหรือว่ากินข้างนอก
ทำกินบ่อยค่ะ
ครับยิ้มดูไม่คล่องเลยอ่ะ
ไม่ค่อยค่ะ
<laughs> ยิ้มมาอยู่ที่โคราชกี่เดือนแล้วกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ปีกว่าแล้วค่ะพี่
มาฝากท้องพี่อันบ่อยๆไหมครับ
ค่ะ
วันนี้มีกี่เมนูครับ
มีคั่วไก่แล้วก็ส้มตำ
ครับ
หมูทอดน้ำปลา
โอ้ ฝากท้องเลยครับ
หมูทอดน้ำปลา ได้
<laughs> พี่อันยืนไม่สะดวกใช่ไหมครับปกติ
ไม่สะดวก
แต่ยืนได้แต่ยืนนานไม่ได้
ไม่ได้ค่ะกินนานไม่ได้
ครับ
ได้แล้วเอาผักใส่ พริกด้วย เมื่อก่อนเขาจะไม่ค่อยยอมรับกันให้ว่าลูกคนพิการมีคู่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะลำบากอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะมองว่าเอ้าทำไมผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะพิการแล้วยังมาเป็นแบบนี้อีกอย่างเงี้ย ถ้าความคิดทั่วๆไปเรารู้แหละเขาคิดว่ามันเหมือนซ้ำซ้อน ค่ะมันเหมือนซ้ำซ้อนความคิดของพวกเขานะเรารู้แหละแต่ว่าเขาอาจจะแบบไม่พูดแต่บางทีอ่ะ การมองหรือว่ากิริยาที่เขาทำเงี้ยมันแสดงให้เรารู้ว่าเขาคิดแบบนั้นแบ่งเลยแหละกลุ่มเขากลุ่มเราเงี้ยก็รู้สึกว่าทำไมต้องแบ่งแยก ทำไมต้องแบ่งแยกก็คนเหมือนกัน
ยิ้มมีมุมมองความรัก
ค่ะ
ของคนพิการยังไงบ้าง
จริงๆสังคมสมัยนี้เปิดกว้างแล้วใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะยอมรับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน
ครับ
ที่รักกันเข้าใจกันเอื้อเฟื้อกันช่วยเหลือดูแลกันซึ่งกันและกัน
ครับ
ทุกคนมีความรักหมดค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
คนพิการคนไม่พิการ
ทุกคนมีความรักได้ค่ะ
ความพิการทำให้เราไม่กล้าที่จะมีความรักนะ
ก็มีบ้างนะคะ เราไม่กล้าเพราะว่าเราพิการใช่ไหมคะ เขาอาจจะไม่พูดได้แต่ยิ้มแต่เราไม่รู้ในจิตใจของเขาว่าเขาคิดอะไรอยู่
ครับ
ค่ะเราก็มีทัศนคติที่บวกค่ะ
ครับ
ว่า เราก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเขาเลย
ความเป็นนัก วิ่งคนพิการทีมชาติไทยมันเพิ่มความมั่นใจให้เราไหม
เพิ่มนะคะ เพราะว่าเราเป็นนักกีฬาก็แสดงว่าเราเก่ง
ครับ
ถึงได้มาอยู่ณจุดนี้ มันก็ บวกกับความมั่นใจของเราเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เราสามารถดูแลเขาได้นะ
คือคำถามมันก็จะมีมามากมายอย่างนี้ไงแต่เราก็เฉยๆเราก็แบบว่าเราอยู่ยังไงเรามีความสุขเราทำแบบไหนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเรา รับได้เราก็โอเคแล้วค่ะเราก็ไม่สนใจคนอื่นแล้วค่ะ
พี่เจอคนพิการหลายคนเนาะเขาไม่กล้ามีความรักโอ้จะบอกไงกับเขา
ค่ะ
อันนี้บอกเพื่อนผู้พิการด้วยกันเนาะ
ก็บอก ค่ะ ก็บอกว่า เราก็เป็นคนเหมือน ทั่วๆไปนะคะ เปิดใจให้กับตัวเอง
ครับ
ที่จะออกมาในการใช้ชีวิต หรือว่าความรักเราต้องมีกำลังใจให้ตัวเองก่อน มีทัศนคติที่บวกก่อน
ครับ
แล้วก็ ดำเนินชีวิตออกมาทั่วไปได้เลยค่ะ
ตอนคบกับยิ้มไม่ค่อยมีปัญหาแล้วค่ะเพราะว่ามันฟ้างขึ้นแล้วค่ะคบกับยิ้มไม่มีปัญหาค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติ คือใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไปไหนทำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ปกติหมดเหมือนเป็นคู่คิดมากกว่า ให้ทุกคนมองว่าคนพวกนี้คือเขาแก่งทุกอย่างมันไม่แบบว่าเขาไม่ได้สร้างให้เกิดว่าผู้หญิงผู้ชายจะต้องคู่กันเสมอไปเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรคือความรักคนสองคนอยู่กันเข้าใจกันช่วยเหลือกันเอื้ออาทรกันแค่นั้นเองค่ะยิ่งเราเป็นขนาดนี้เรายิ่งต้องทำให้เยอะมากกว่าคนอื่นเขา ให้เขารู้ว่าเราอะทำได้เท่าเขา
ที่จริงแล้วคำว่ากลุ่มหรืออะไรเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลาย ของคนค่ะแต่ที่จริงแล้วอ่ะคุณค่ามันไม่ได้ลดลงค่ะมันอยู่ที่ความเข้าใจของคนมากกว่าค่ะ เราก็เป็นคนเหมือนกันค่ะ